เนี่ยเดินตามพี่เนี่ย นี่ด้วยซีโร่ ตามมาเลย นี่ด้วย ยินดีต้อนรับสู่มาละเวน ครับ ครับครับ ครับ มาละเวนนะครับ ครับ ตามมาเลยครับตามมา ครับ ยินดีด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่มาละเวนนะ นี่ของแท้เนี่ย ดีเลยครับ เยี่ยม เยี่ยมมาก
ครับครูครับ
ฮะ ครับเยี่ยมมาก
ครับผม
ร้องไห้ออกมา
ครับครับถูกแล้ว
ครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับ
ครับครับ ดีใจนะ
ครับ ครับ
ตามมาเลยครับ
เฮ้ย 09ของแท้
เด็กระยอง
ของแท้
ใกล้ๆครับ
นี่ด้วย
ยินดีด้วยนะ รอแล้วนี่ รอไหมโอ้รออ่ะ
จบไปเป็น
ฮะ
น้องที่ดีสำหรับพี่เขาใช่ไหม
เฮ้ยมึงโม้เนี่ย
ครับไม่ครับวิ่งอยู่นะครับ ครับ
มา
ผ่านครับครู
ครับตัวไหนตัวไหน
ไปได้แล้ว
ไปเลยครับครู
เยี่ยม
จบแล้วจบแล้ว ครับครูลงไปครับ จบแล้ว